ไปต่อหน่อยแล้วกัน เพราะว่าจริงๆแล้ว คือเหนื่อยมากกับการเหนื่อยอันเนี้ย <laughs> กับการหมุนอันเนี้ย ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายนะครับ ตอนนี้เราอยู่ช่องเฮียนนคลอง8นะฮะ แล้วเราอยู่กับ JOKER เกมนะฮะ โอเคแล้วเราอยู่กับเกม ROMA ฮะ ROMA นี่เรียกร้องกันมาจังนะฮะ โอเคครับ info ครับ รอบนี้ผมก็จะเล่น bet สูงนะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามีทุนอยู่แค่ 10,000 นะครับ นี่ bet สูงเลยนะ โอเค นี่ครับก็ต่ำสุดตะกี้อยู่ที่ 90 สูงสุดอยู่ที่ 2,400 นะ เราจะเล่นที่ 300 400อ่ะ300 แล้วกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกันครับ เทอร์โบฮะ 100 ครั้งเช่นเคยฮะ ก็จริงๆแล้วถ้าเราหมุน 300 ครั้งไอ้ถ้าเราหมุน 300 เนี่ย แล้วเราหมุน 100 ครั้งจริงเนี่ย ถ้าเสียมันคือจะเสียประมาณ 30,000 นะฮะ อ่ะ มาเรื่อยๆครับ free spin ไม่ถึงว่ะ ไปครับ ROMA นี่ เรียกร้องกันมาใหญ่ครับ ROMA จัดไปครับ วันนี้มาแล้วนะ ROMA แต่ว่าโลนัน2,000 ครับ โอเค มาไหมสิงโต 2,100 ครับ โอเค มีเข้าเนื้อบ้างนะ <laughs> คน bet สูงเนี่ยผมแนะนำว่าคุณต้องมีทุนเยอะนะ ถ้าสมมติว่าคุณมีทุนแค่ 100 อย่างเงี้ย จะไป bet สูงนี่ตายเลยนะ อ้าวทำไมค้าง ยังไง ยังไงซิ เอามาแล้วครับ600ครับ โอเค ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ย ROMA เนี่ยเข้าสิงโตน้อยมากนะ หรือว่าเรียกได้ว่าเข้ายากมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นแค่ผมหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้เราจะเข้าสิงโตกันไหมนะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็จะเริ่มกลับเข้ามาสู่ทุนเราเหมือนเดิมแล้วนะ <laughs> ตะกี้เหมือนได้กำไรมา 2,000 ไอ้เหมือนได้กำไรมา 1,000 ตอนนี้ก็เนี่ยครับเหลือ 10,000 เท่าเดิมฮะ มาไหม free spin เฮ้ย free spin มาไหม มา free spin ก็เข้ายาก <laughs> free spin ก็เข้ายากเหมือนกัน โอ้โหโบนัสไม่เข้านะฮะ โอเค600ครับ โอเค อันนี้ผมอยู่ในโหมด bet สูงนะ ซึ่งโหมด bet สูงเนี่ยผมแนะนำว่าให้มันมีเฉพาะในมือถือนะ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเล่นในมือถือก็โหลดพวกแอปจำลองมาก็ได้ free spin เข้าไหม ไม่เข้าว่ะ ก็โหลดพวกแอปจำลองมาก็ได้นะครับ แล้วก็หาไฟล์ เขาเรียกว่าหาไฟล์ Slot XO มาลงนะฮะ จะได้เล่นกันแบบเต็มๆใหญ่ๆนะครับ ไปไม่มีอะไร เฮ้ย500 ยังไง มาต่อ600ครับ เงียบว่ะแต่ว่าผมก็ไม่ค่อยเสียนะเนี่ยเห็นไหมมันก็ขึ้นขึ้นลงลงนะตอนนี้ก็ยังแบบไม่ได้หนักหนาอะไรก็ยังแบบพอเขาเรียกว่าไงพออยู่ในทุนนะ อ้าว ตายอ๋อนึกว่าตายอีกแล้ว ยังไง อึบอึบอึบโอ้โหหมุนช้าเกินโรม่าหรือโรนานฮะ <laughs> โอเคมา100ครับ200หมุนไปทั้งหมด24ครั้งแล้วครับ ยังไม่มีอะไรให้น่าตื่นเต้นนะ เป็นเรื่องที่ แย่เหมือนกันฮะ มันน่าจะมีอะไรตื่นเต้นมาได้แล้วนะ100ครับ แห้งแล้วโอเคตอนนี้เข้าทุนไป 1,300 แล้วนะ เข้าทุนไป 1,500 ครับ โบนัสมันไม่ออกจริงนะเนี่ย นี่หมุนไป30ครั้งนะ800ครับ โอเค ต่อ มาเปล่า free spin ไม่มาว่ะ free spin ก็ไม่มาครับ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค 3,000 4,700 แล้วตอนนี้200ครับตอนนี้ 4,900 ครับ big win ครับ 4,900 โอเค กลับเข้าสู่กำไรอีกครั้งแล้วก็ได้ free spin ด้วยครับ โอ้ดูไม่ทันเลยนะเนี่ยโอเคมา ไป100 free spin โลมามันไม่ค่อยได้เยอะนะจริงผมว่ามันแบบมันโลเหมือนโลเฉยๆอะแต่มันไม่ค่อยได้เยอะนะ เดี๋ยวดูก็ได้ครับว่ามันจะได้เนี่ยมันจะได้แบบ100 200อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะไม่ได้เยอะอะไรขนาดแบบว่าเป็นหมื่นฉะนั้น free spin ของโลมาเนี่ยอย่าไปหวังมากนะครับ 6,300 ครับโอเค กดผิดนะ 6,300 ครับเดี๋ยวเราก็ตอนนี้กำไรมันก็เกือบ 5,000 แล้วนะแต่ว่าผมก็ไปต่อหน่อยแล้วกันเพราะว่าจริงๆแล้ว คือเหนื่อยมากกับการเหนื่อยอันเนี้ย <laughs> กับการหมุนอันเนี้ย มันน่าจะได้เยอะกว่านี้นะโอ้ 21,100 โอ้ super win ครับ โอ้ อันนี้แหละที่ควรหยุดอันนี้ควรหยุดอันนี้ควรหยุดเลยนะครับ เท่ากับว่า โอ้โหมันยังแตกอีกปะเนี่ย ถ้ากับว่าเนี่ยเราได้กำไรเนี่ย 20,309 เอ้ย 23,900 นะฮะโอเคครับก็ บอกว่ามันไม่ได้เยอะนะเห็นไหมอันนี้ก็โอเคครับก็ไม่เขาเรียกว่าได้กำไรเยอะอยู่นะก็ถ้าใครสนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฮียนนท์คลอง8ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ